ก็ <coughs> ลมหรือฝนที่พัดฉันมานี่ทั้งทั้งที่สารคามไกลสุดแสน ได้มาพบได้มาเจอยังดินแดน ที่สุดแสนร่มรื่นด้วยพระคำ ฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้อาทิตย์กว่า บอกไม่ได้เลยว่าสุขแค่ไหน ถ้าจะเปรียบความสุขเท่าเม็ดของทราย ฉันก็ยังว่าน้อยไปอยู่ดี ขอบคุณสำหรับความเป็นเพื่อนที่ไม่เคยลบเลือนและจางหาย มีแต่จะยิ่งผูกพันขึ้นมากมาย คงไม่มีอะไรจะตอบแทน แม้จะเป็นช่วงสั้นๆของเวลา มันมีค่ามากมายสำหรับฉัน ได้แอบมองพี่ล่ามไปวันๆ
อะไรไหนที่ไหน
ยิ่ง ยิ่งสุขสันต์ยิ่งสุขสันต์ตอนพี่ยิ้มและมองมา อันนี้ อันนี้ อันนี้เราเอาพี่เขาอาจจะมองทุกคน แต่คิดว่าพี่เขามองเรา ขอขอบพระคุณ Pastor พวง ที่ ที่ได้ให้ที่ได้ให้พระคำสอนใจฉัน ขอขอบคุณกาลเวลาและความทรงจำ ฉันจะเก็บรักษาภาพเหล่านั้นไว้ที่ใจ ขอบคุณค่ะ